นี่คือตัวละครที่มีทั้งความอึดถึกที่ดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ใน RTA ก็เป็นตัวละครที่ยื้อมากๆ และถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาตัวละครที่สามารถ auto พวกดัน rune ไอตัวชาเขียวตัวนี้ได้ ผมแนะนำตัววาคิรีน้ำเลยครับ
あなたは私が守ると誓おう。
ถ้าเกิดมีใครสงสัยว่า เฮ้ย นี่มันคลิปรีวิวไม่ใช่เหรอ ก็เหมือนกันนิดหน่อยนะครับ แต่อาจจะแตกต่างตรงที่ผมอยากจะพูดอะไรก็ได้ มันจะได้ไม่เรียงเหมือนกับรีวิวที่จะเริ่มจาก skill ไป rune แล้วก็ไปที่แนะนำทีมนะครับ อันนี้ผมอยากจะเอาอะไรมาพูดก็พูดก่อนเลย มันมีความเป็นกันเองได้สูงนั่นเองนะครับผม เอาละเดี๋ยวในคลิปนี้เราเริ่มเลยกันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาทำการแนะนำตัวละครว่าทำไมเพื่อนๆถึงควรมีตัวละครวาคิรีน้ำนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยกล่าวไปตอนต้นนะครับ ตัวละครวาคิรีน้ำเนี่ยเป็นตัวละครที่มีทั้งความถึกทนมากๆเลย ถ้าเกิดเอาไปลง RTA ก็สามารถเล่นในสายของบิวยื้อได้เลยนะครับผมตัวละครฝั่งตรงข้ามลุมตีน้องวาน้ำเนี่ยสัก 2 ตัวหรือ 3 ตัวน้องเขาก็ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ยื้อสุดๆเลย และถ้าเกิดจะเอาไปลงในส่วนของ PVE ตัวของน้องก็มี skill ทำให้เราสามารถ auto พวกดันต่างๆ ได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะไอ้ดันกิ้งก่าชาเขียวตัวนี้เลยนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าไม่มีทีมที่สามารถจบภายใน 9 วิได้ ตัวละครเราส่วนใหญ่ก็จะตุยแทนนั่นเองครับ เริ่มแรกเรามาเริ่มรู้จักตัวละครวาน้ำกันก่อนนะครับ ผมก็ตัวละครวาคิรีน้ำอยู่ในบทบาทของสายแท้งหรือว่าคลาสอัศวินนั่นเองนะครับ โดยคลาสนี้ความสามารถก็คือ monster ส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ assassin เนี่ยเขาก็จะมาตบตัวแท้งกันก่อนเลยนะครับ เพราะงั้นทำให้ตัวของวาคิรีเนี่ยเป็นตัวละครที่จะรับมือกับพวกตัว damage ตัวแท้งฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือจะพูดได้ว่าเป็นตัวล่อมอนชั้นหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผม และด้วยสายแท้งหรือว่าคลาสอัศวินเนี่ยจะมีความสามารถในการเอาตัวรอดมีพลังป้องกันเป็นพื้นฐานที่สูงอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ตัวของน้องวาคิรีค่อนข้างอึดถึกทนมากๆเลยนะครับ ผมก็ขอพูดถึง rune ก่อนก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่จะเล่นน้องวาน้ำนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่ rune เป็น rune defense หรือว่า rune HP เลยนะครับ ผมก็เลือกเอาว่าจะให้เซตเป็นอะไร ถ้าเซตเป็น HP ตัวของ rune ก็ควรเป็น defense นะครับ ส่วน off รองถ้าเกิดเป็นไปได้ก็หาพวกหลบหลีกมาใส่เยอะๆเลยนะครับ อันนี้คือผมทำไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่มีดองไว้เลย ก็เลยไปเน้นที่พวกแม่นยำเอฟเฟกเวลาใช้ skill เนี่ยจะได้ติดแน่นอนนะครับผม เอาล่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill กันนะครับ ก็ต้องขอยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ผมอ่าน skill น้องวานานะครับ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ไม่สุดสักอย่างเลยนะ เพราะว่า skill 1ก็คือ skill โจมตี แต่ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น skill 2ก็เป็น skill heal ที่แบบว่าไม่ได้ heal ลูกใหญ่ แต่ว่าเป็นการใส่ buff ฟื้นฟูต่อเนื่อง ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยแรงหรือว่าไม่เร็วทันใจนั่นเองนะครับทำให้ผมตอนแรกเนี่ยมองว่าน้องอาจจะเป็นตัวที่ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแต่พอปั้นมาสุดเนี่ยคือแบบลองใช้จริงโอ้โห ไหนจะอึดถึกทนยื้อเกมได้นานมาก โอ้โห ไหนจะฮิวแรงสามารถทำ damage ได้ดีระดับหนึ่งด้วยนั่นเองครับ เริ่มต้นด้วย skill 1 กันก่อนเลยก็แล้วกัน skill นี้เป็น skill AOE นะครับ แต่ว่าวงค่อนข้างเล็กมาก ๆ เลยนะ โดยวาคิริทำการโจมตี monster รอบ ๆ ถึง 2 ครั้งเลยนะครับ โดยสัดส่วน scale damage จะคิดจาก ATK บวกกับตัว HP สูงสุดของตัวน้องนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องมี HP สูงก็จะโจมตีแรงขึ้นด้วยนั่นเองครับ แต่ว่าข้อดีของ skill นี้ก็คือจะมีการติด debuff ลดพลังโจมตี 1 ระดับถึง 16 วิด้วยนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าโจมตี 2 ครั้ง เพราะงั้นก็จะมีโอกาสลดพลังโจมตีถึง 2 ระดับเลยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดอะนะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นข้อดีมากๆ ทั้งการลง RTA PVP หรือว่า PVE นะครับ เมื่อ monster หรือว่าศัตรูเนี่ยมีพลังโจมตีน้อยลง ก็จะไม่สามารถเอาวาคิรีลงได้ง่าย ๆ นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะ แถมการโจมตีปกติก็จะมี passive ที่ว่าถ้าเกิดว่าตัวน้องวาคิรีตีตัวไหนตายตัวของวาคิรีจะทำการใช้ skill หนึ่งอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่เสีย cooldown ไม่เสีย mana แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผม ต่อมาในส่วนของ skill 2เอาจริง skill 2 ของวาคิรีเป็น skill heal ที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัว Oracle ไฟเท่าไหร่นะ ความสามารถก็คือจะปลดเอฟเฟกต์ลด debuff หนึ่งอย่างให้กับทุกคนที่อยู่ในอาณาเขตการใช้ skill เลยนะครับ พร้อมกับไล่ buff ฟื้นฟูต่อเนื่องระดับ 1 นานถึง 16 วิให้กับทุกคนที่อยู่ในอาณาเขตทันทีเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่า skill เนี้ยมันจะมีผลแค่ตัวละครตัวเราเอง แล้วก็ตัวละคร summoner ของเรานะครับ แต่ว่าเอาจริงแล้วมันมีผลให้กับทุกคนในปาร์ตี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงสมรภูมิหรือว่าลงบอสกิลเนี่ย เราใช้ skill เนี้ยทุกคนก็จะโดนปลด debuff แล้วก็ได้รับการ heal ฟื้นฟูต่อเนื่อง 1 ระดับทันทีเลยนะครับ แต่ว่าตัววาคิรีกับตัวเจ้าของ summoner จะมีข้อพิเศษหน่อยก็คือตัววาคิรีกับตัว summoner เนี่ยจะได้ทำการลด debuff ทันทีถึง 2 อันนะครับ พร้อมกับทำการฟื้นฟูต่อเนื่องจากระดับ 1 ไปเป็นระดับ 2 ทันทีนะครับ และด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้ตัวของตัวละครวาคิรีแล้วก็ตัวละคร summoner เนี่ยอึดถึกทนเข้าไปใหญ่ด้วยนั่นเองครับ เพราะว่าเราได้ heal ที่ค่อนข้างแรงมากๆ แถมยังปลด debuff ถึง 2 อันไปด้วยนั่นเองครับ และมาถึง passive นะครับผม passive นี้เป็นไฮไลท์ของวาคิรีเลยก็ได้นะครับ ที่ทำให้วาคิรีได้ฉายาอึดถึกทนก็เพราะว่า passive อันนี้เลยนั่นเองนะครับผม โดย passive อันนี้จะทำให้ตัวน้องวาคิรีได้รับ cri damage เบาลงถึง 50%เลยนะครับ ซึ่งไอ้ 50%เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วใน RTA เนี่ย monster ฝั่งศัตรูเขาก็จะเล่นเป็น cri rate cri dam อยู่แล้ว พอมาเจอกับวาคิรีนี่คือตีแทบไม่เข้าเลยนะครับ ได้รับ damage ต่ำมากๆ ต้องเอาตัวละครมาลุม 3 ตัวเนี่ยถึงจะเอาลงได้เลยนะครับผม แต่ว่าไม่ได้มีข้อดีเพียงเท่านี้นะครับผม ตัวของวาคิรีก็จะลด cri damage ให้กับตัว summoner ลงอีก 30%ด้วย โอ้โห เยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครเล่น cleave เนี่ยแทบเอา cleave ไม่ลงเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะเล่นเป็นเคียน่าหรือว่าออเบีย ก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะรอดจากการโจมตีของศัตรูได้ค่อนข้างมากเลยนะครับผม และผลอย่างสุดท้ายก็คือ ถ้าเกิดตัววาคิรีเนี่ยถูกโจมตีติด critical น้องเขาจะมีโอกาส 30%นะครับที่จะทำการ heal ตัวเองเท่ากับ 5%ของ HP ทันทีเลยนะครับแม่ยิ่งตีติด critical น้องเขาก็จะยิ่ง heal ฟื้นขึ้นมานะครับทำให้ตัวน้องเนี่ยเอาไม่อยู่จริง ๆ เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลุมขนาดหนักนะครับเนี่ยก็ใน RTA นี่คือผมโดนแบนบ่อยมากเลยนะสำหรับตัวน้องวาคิรีนะครับ เอาละเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพแล้วว่าทำไมน้องวาคิรีน้ำถึงเป็นตัวละครที่อึกถึกทนนานเกมยื้อมากๆเลยนะครับ ด้วยความสามารถที่ลด cri dam มีความสามารถในการ heal และยังจะลดพลังโจมตี monster หรือว่าศัตรูได้เนี่ยทำให้ตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครสายแท้งที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างจากการเล่นตัวของ PVP ก็แล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่มีในส่วนของ RTA เนี่ยเพราะว่าโดนแบนตลอดเลยนะครับ
使用できません。使用できません。
使用できません。
วาคิรีน้ำใช้ใน PVP หรือว่า RTA ได้ดีมากๆแล้ว ตัวของน้องก็ยังสามารถใช้งานในส่วนของ dungeon ได้ดีมากๆด้วยเช่นกัน อย่างที่ผมเคยบอกหลายครั้งว่าไอ้ dungeon จิ้งจกชาเขียวเนี่ยมันตีคีเราแรงมาก แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาวาคิรีน้ำไปตัวของจิ้งจกเนี่ยเขาก็จะตีเราไม่เข้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะลดคีแดงไปเลยไงแถมวาคิรีเนี่ยก็ลดพลังโจมตีอีกด้วยทำให้ตัวจิ้งจกชาเขียวเนี่ยตีเราไม่ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยก็แล้วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวอย่างที่ผมให้ชมเนาะจะเห็นได้ว่าค่อนข้างถึกมากเลยนะใน PVP เนี่ยผมก็ฆ่าแค่ตัว damage แล้วก็ปล่อยให้วาคิรีน้ำเนี่ยเขายืนตีไปจนหมดเวลาเลยนะครับแพ้ชนะผมไม่สนใจหรอกนะก็จะเห็นเลยว่าตัววาคิรีน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปั้นมาผมสามารถยืนยันได้เลยว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับไม่ได้มีดีแค่ PVP หรือว่า RTA ใน PVE คอนเทนต์ต่างๆก็สามารถใช้งานได้นารากะก็ใช้งานได้เพราะว่าอย่างน้อยน้องเขาก็มี heal ต่อเนื่องไงถ้า heal ตัน buff burn ของนารากะเขาก็จะหายไปเลยทันทีนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมบอกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วว่ามันคุ้มที่จะปั้นมากๆเลยนะครับยิ่งตอนนี้มีกิจกรรมหรือว่าถ้าในอนาคตมีกิจกรรมแจกวาคิรีหรือว่ามีตู้วาคิรีน้ำเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดมาลองใช้ดูนะครับผมแล้วเพื่อนๆจะไม่เสียใจเลยนะเอาล่ะสำหรับคลิปแนะนำวาคิรีน้ำผมก็ต้องขอจบเอาล่ะสำหรับคลิปทำไมเพื่อนๆถึงควรมีวาคิรีน้ำก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามชมก็แล้วกันแต่สำหรับคลิปในครั้งนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ